อ่ะสวัสดีครับหลังจากห่างหายไปนานมาพบกันในบรรยากาศมืดฟ้ามัวดินเย้ยคือไม่ใช่อะไรนะ มันไปไหนไม่ได้นี่เห็นไหมฝนตกฝนจะตกอยู่แล้วเนี่ย นี่เอารถออกมาวอร์มเฉยๆนะแค่ให้แบตเตอรี่มันเข้าเฉยๆไฟมันเข้าแบตหน่อย <laughs> จอดทิ้งมาสิบวันแล้วอ่ะ กลัวเหลือเกินแบบตื่นมาวันหนึ่งเฮ้ยครบวันที่สิบแล้วสตาร์ท ไม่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 แหะ <laughs> เกมเลยนะ <laughs> ปัญหาแบตอีกต้องมาหาเปลี่ยนอีกต้องชาร์จเดี๋ยวบางทีมันไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แค่เอาไปเอาไปชาร์จไฟเข้าแต่ว่า ทำอย่างนั้นบ่อยๆก็คงไม่ดีหรอก เหมือนมือถืออะมือถือไม่ชาร์จแบตทิ้งไว้นานๆไม่ใช่ว่ามันจะไม่พังมันพังนะโน้ตบุ๊กก็เป็น แค่เอามาขับวอร์มเครื่องเฉยๆให้น้ำมันมันได้ขึ้นไปวิ่งหล่อเลี้ยงอะไรบ้าง นะเติมน้ำมันเครื่องก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วเหมือนกันผม ผมเปลี่ยนเป็นเดือนดีกว่าเพราะไม่ไม่ถึง หกเดือนเปลี่ยนทีนึง ก็ใช้เปลี่ยนตอนใหม่ก็ประมาณ สี่ห้าพันโลเปลี่ยนทีก็ดีนะนานกว่านั้นไปผมว่ามันก็ดองดองดองเกินนะ หมื่นโลเปลี่ยนทีนี่ก็จะถือว่าลากเกินไปเอาสักสี่ห้าพันกำลังดี ที่ว่าตอนออกรถมาถ่ายน้ำมันไปตอนสามพันโลนี่เจ็ดพันโลก็ประมาณสี่พันพอดีหกเดือนพอดีเออมันประมาณเลยหกเดือนดิแต่เดือนผมว่าน่าจะเกินแล้วมั้งเดือนที่แล้วน่าจะได้ไปไม่ได้ไปติด ติดไปทำรถยนต์อยู่รถยนต์ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอันนั้นวิ่งหนักมากเลยรถยนต์นี้ รถยนต์นี้ทั้งยางทั้งอะไรเลยนะ วันนั้นเหมือนแจ็คพอตอะยางรถยนต์แตกปุ๊บอ่าเปลี่ยนยางรถยนต์พอมาเจอมอเตอร์ไซค์อ่าชิบหายยางร้าว พอดูโอ้โหร้าวทั้งอันเลยต้องเปลี่ยนทั้งยางรถยนต์ทั้งยางมอเตอร์ไซค์จุก จุกจ้า ประกันรถยนต์อีกโอ้ซื้อรถไม่มีเพิ่มนะไม่ใช่รถ น้อยคันนะที่ซื้อแล้วมูลค่าเพิ่มมันนั้นก็คิดว่าคุณจะเล่นรถแบบ เล่นเอามูลค่าเนาะเพราะน้อยคันจริงๆที่ที่ทำได้ซึ่งราคาก็แบบ โอ้โห สูงกันเหลือเกินอย่างนิสสันสกายไลน์ อาร์ สามสี่ ป่ะ ถ้าสภาพดีๆหน่อยเนี่ยคันหนึ่งจะเป็นสิบล้านแล้วมั้ง <laughs> ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจ รู้ว่าแพงอยู่แล้วก็ ยิ่งยิ่ง rare ยิ่งแพงรถบางคันนะมอไซค์ก็มีนะรถแรแรแรอย่าง แต่แล้วแต่บางคัน value มันก็ไม่ได้ขึ้นไปมากอย่างขนาดอะไร Ducati Superleggera ถ้าเกิดว่า ไม่ได้คนชอบคนรักจริงเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีอ่ะมันคันหนึ่งมันมันมัน บางทีก็ถ้าแต่งเต็มๆก็สี่ห้าล้านเนาะ คิดถ้าคนไม่ได้ชอบไม่ได้รักจริงเงินขนาดนั้นเขาไม่เขาไม่ซื้อไงต้องแบบนักสะสมสะสมจริงๆแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขายนะคนที่เขาซื้อของ limited มาเขาก็จะไม่ค่อยขายเขาจะเก็บ เป็นแต่แบบจังหวะแบบเอ้ยจังหวะเอ้ยเออกำไรว่ะเออว่าจังหวะเออเยอะละหลายคันนะที่บ้าน เอาออกบ้างอะไรเงี้ยเออถึงจะขายกันพวกนักสะสมก็ไม่ค่อยขายของกันหรอกส่วนใหญ่ถ้าขึ้นชื่อว่านักสะสมนะ น้อย ที่จะขายออกน้อย ไม่ต้องลดหรอกอย่างอื่นก็ไม่ค่อยขายกันถ้าสะสมอะ ไฟแดงนี่นานๆรอแป๊บ จริงมันก็ไปได้แหละแต่ก็เกรงใจสัญญาณไฟว่ะมันจะมีไว้ทำไม อ่ะก็มีแจ้งข่าวเลยแล้วกันพอดี จะโปรโมทให้เขาเลยก็ได้อ่ะคนมีนี่อ่าของ Ducati พิษณุโลกนะเขามีมีนัดไปทริปกันวันที่สิบสองกันยายนถ้าไม่มีอะไรล่มนะผมเองก็ว่าจะไปถ้าไม่มีอะไรล่ม <laughs> ก็ เป็นเหมือนว่าเขาจัดทริปเล็กๆนะสำหรับลูกค้า Ducati ก็ทุกคนถ้าเป็นขับ Ducati รู้สึกว่าเขาให้ไปฟรีไม่มีใครให้จ่ายแต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นมาก็ไปได้แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยจะเป็นพวกค่าอาหารอะไรพวกนี้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็ใครอยากมาขับรถด้วยกันก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าถ้าเป็น Ducati มาก็อย่างที่บอกไปไม่มีใครให้จ่ายแล้วก็แบรนด์อื่นไปด้วยกันได้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยคงไม่เยอะหรอกครับเพราะมันจะเป็นค่าอาหารอะไรพวกนี้ยังไงก็ลองลองดูกันเผื่อว่าใครว่างมันมันอาทิตย์พอดีแหละอาทิตย์ที่สิบสองกันยายนนะ ใครว่างก็ลองลองเข้ามาดูแล้วก็อ่าติดต่อที่เพจ Ducati พิษณุโลกนะครับถ้ามี จะมีเป็นลิงก์ให้ add ไลน์เข้าไปอยู่เป็นของบริษัทแอนอ่าแอนมั้ง เอ เอ็น ที มัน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 เป็นตัวย่อนะผมเรียกแอนนะ เขาเป็นบริษัทที่ขายอ่า Ducati กับอ่าพวก Ducati ซูบารุสโคมาดี้รอยัลเอนฟิลด์อยู่ในย่านภาคเหนือเนาะ อ่ามีนครสวรรค์มีพิษณุโลกแล้วก็มีไม่แน่ใจว่าแอบมันมันสี่ห้าศูนย์ ก็รับ service รถ Ducati ด้วยนะก็ใครขับรถ Ducati ก็ที่นี่ก็ศูนย์โอเคอยู่ ค่อนข้างไวไวแบบอะไรอ่ามันอะไรก็นานตามเรื่องปกติของสไตล์ Ducati นะแต่ว่าเรื่อง service ค่อนข้างค่อนข้างเร็วพนักงานดูแล เร็วแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเพราะเหมือนว่า อืม senior engineer เขาย้ายที่ทำงานไปคนหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้มันยังบริการอาจจะอาจจะเหมือนเดิมก็ได้อาจจะมีน้องที่ที่เก่งเท่ากันอยู่ด้วยกันก็ได้เขาอาจจะ train งานกันให้ให้เอาไว้กันแล้วเรียบร้อยแล้วอาจจะเก่งพอกันนะ ก็วันนี้ผมไม่มีอะไรจริงนะผมมาขับรถเข้าเมืองนี่คือเอามาชาร์จแบตล้วนๆเลยนะแล้วก็ คือถามว่าทำไมไม่วนรอบเมืองอืม ไกลอ่ะไกลโคตรเลยตัดเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยววนกลับทาง ทางแถววัดใหญ่นะ มันก็เหลือระยะทางครึ่งหนึ่งถ้าไปวนรอบเลยก็ไกลเกิน แต่จริงๆอะขับไปถึงแถวมอนอแล้วขับกลับก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดว่ะอยากออกไปหาแบบ หาอะไรดูบ้างไงอยู่บ้านทุกวันเลยเนาะ นี่สิบวันนะไม่ออกจากบ้านนะสิบวันนะอยู่แถวนั้นน่ะ จะมีขับรถยนต์ออกไปข้างนอกบ้างไปซื้อของซื้อของซื้อของมาขายบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลอยู่แถวแถวบ้านนั่งเล่นเกมอยู่บ้าน ก็เบื่อเบื่อ เข้ามาในเมืองเลยบางทีมีสีสันได้ดูเออมีอะไรขายตลาดไหนเปิดใหม่ ตรงนี้เปิดแล้วนะตรงนั้นตรงนั้นปิดไปแล้วนะ <laughs> อะไรเงี้ยเออผมก็ก็สนุกดี เหมือนเมื่อก่อนนะสมัยผมอยู่กรุงเทพผมก็บางทีก็ทำงานเหนื่อยๆเนาะกลับมาบ้านเออรถติดทำอะไรมาวะ อยู่วันหนึ่งก็ <laughs> สี่ห้าทุ่มก็ออกไปขับรถเล่นตอนกลางคืนเย็นๆอากาศดีๆที่อยู่กรุงเทพมันจึงอึดอัดแถวที่บ้านผมอยู่มันก็รถเยอะคือช่วงกลางวันนะครับไปทำงานมันไม่ค่อยสนุกหรอกมันไม่เป็นบันเทิงอ่ะมันไม่บันเทิงอ่ะมันขับไปทำงานเมื่อก่อนแต่ก็เมื่อก่อนทำงานก็ไม่ได้เอารถรถ บิ๊กไบค์ไปนะไปแค่รถคลิกไอ เพราะมันขับลำบากจริง ร้อนด้วย ที่จอดก็โอ้โหที่จอดตั้งบิ๊กไบค์นี่คุยกันคุยกันยาวนะถ้าถ้าจะคุยเรื่องที่จอด คือ มาเคยโดนไงคือจอดเบียดเบียดเขาแล้วแล้วมันเขามาขูดรถเราโดยเขาไม่รู้ตัวแล้วมันมันอย่างว่านะไม่ได้ว่ากันแต่ว่า มูลค่ามันไม่มันไม่มันมันมันเสียสีกันแล้วมันพูดลำบากอะเราก็เกรงใจเขาเออพี่คำช่างมันเถอะผมจัดการเองก็ได้ ดีว่าพอไปขัด ไปทำอะไรนะไปเคลือบแก้วแล้วเขาขัด ขัดเขาเรียกว่าเคลียร์ผิวก่อนแล้วมันหายก็เออแล้วไป โอ้ยน้ำมูกไหลไหมวะ คือถ้าแบบไปเคลือบแก้วแล้วไม่หายเนี่ยแบบเครียดเลยนะ เพราะเวลาเคลือบแก้วเนี่ยเอออย่างหนึ่งนะผมเห็นวันนั้นที่ผมเคลือบแก้วมาดูคติเนี่ยพอตอนเขาขัดสีอะสีแม่งสีรถมันติดไปกับไอ้นั่นด้วยเว้ยแปรงขัดเขาอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่สีผมมันบางลงป่าวะอ๋อก็มีบ้างครับสีดูคติบางทีมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละตอนยังไม่เคลือบ เคลือบแล้วก็แล้วกันเออก็เคลือบเคลือบแก้วไป ก็สามพันกว่าบาท สามพันห้ามั้งเคลือบจากกรุงเทพมา ก็ดีอย่างหนึ่ง สีมันอิ่มขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเวลามันสกปรกเนาะ ผมสังเกตเลยพวกชิ้นที่เป็นพลาสติกอะ <laughs> มันจะขัดยากหน่อยแต่พอเป็นสีตัวรถเนี่ยผมไม่ค่อยฝุ่นไม่ค่อยเกาะ ฝุ่นจะเกาะน้อยเวลาแบบขับออกมาข้างนอกหรืออะไรเงี้ยฝุ่นจะไม่ค่อยเกาะในส่วนที่ผมไอ้ผมเคลือบไว้มันจะฝุ่นมันจะไม่ค่อยมาไปยุ่งแล้วก็จอดเฉยๆก็ฝุ่นไม่ค่อยติด เวลาปัดออกก็ไม่ค่อยเกิดรอยอะไรเงี้ย มันก็เหมือนมีอะไร protection จริงๆผมว่าถ้ามันติดฟิล์มนี่ไปเลยนะฟิล์มเซรามิกอะที่มันแบบฟิล์มเคลือบเหมือนเคลือบโทรศัพท์ไปเลยจะแจ่มมากเลย แต่คิดรู้สึกว่ามันจะแพงมากเลย <laughs> มันต้องเหมือนเราต้องรื้อ ไม่ได้จะว่าต้องรื้อส่วนไหนออกมา ออกมากลางบ้างเพื่อทำเพื่อทำอย่างนั้นน่ะ แต่รถยนต์มีรถยนต์มีพวกซุปเปอร์คาร์ก็ทำกันแพงจริง เคลือบฟิล์มชั้นเนี่ยเคลือบเซรามิกเคลือบฟิล์มอีกทีหนึ่งโอ้โห my god เงาแวบ โดนหินนี่ไม่ต้องร้องอะแต่จริงมันผมถ้าเกิดมีปัญญาขนาดขับซุปเปอร์คาร์ผมก็คงเคลือบอะ แม่งสีถลอกทีน้ำตาไหล <laughs> ต่อให้รวยก็เถอะ ก็คงมีสะกิดคงมีขนหน้าแข้งคงมีคงมีขาดกันบ้างอะไม่ถึงกับร่วงอะคงขาดบ้างอะคงแบบโอ้ย รถก็ติด ในมืออ๋อสี่โมงเย็นแล้วเหรอ โอ้โหต้องต้องหาทางกลับอื่นแล้วมั้งเนี่ยรถติด อาจจะไม่วนไปเข้าไปในเมืองมาก ถึงหอวงเวียนหอนาฬิกาเลยก็กระไรอยู่ ร้อนเปิดชิวถ้าเปิดชิวเสียงข้างนอกมันจะเข้ามาหน่อยแต่เสียงผมไม่ชัดขึ้นนะ คือเสียงเพราะเสียงไม่ก้องในหมวกมันจูนง่ายเสียงที่ผมที่ได้ยินอยู่ผมจูนตลอดนะผมเอาย่านความถี่ต่ำสุดมากๆออกเพื่อไม่ให้มันเหมือนคนดำน้ำอะไรเงี้ย ออกไปแล้วก็ส่วนที่เป็น เสียงโทนแหลมผมดึงขึ้นนิดนึงเพราะถ้าเกิดคุณฟังอ่ะคุณจะต้องรู้สึกว่าบางทีมัน เสียงในหมวกมันก้องเสียงมันก้องในหมวกก็ ต้องต้องแก้ไม่งั้นผมเคยเปิดฟังบางทีผมยังรำคาญเลย ขอโทษ ใครครับเจียวไข่เจียวว่าหอมจ้ะ ทำไรใจ หิวก็หิว แต่รถคันนี้ซื้อแกงกลับบ้านไม่ได้ ไม่มีที่ห้อยแกงยังไม่ติดกันล้ม <laughs> ติดกันล้มมาจะได้ที่ห้อยแกงเพิ่มแต่มีระบบอุ่นแกงในตัวด้วยเครื่องร้อนชิบหาย เนี่ยโอเก้าเก้าเลยเห็นไหมนี่ขับช้าๆไปเดียวเก้าเก้าแล้วคือถ้าขับแบบ ในเมืองอะสักแป๊บเดียวขึ้นเลยความร้อนนี่ขึ้นแบบปุ๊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 บ แต่มันก็ไม่เกินร้อยห้านะมันก็ limit อยู่ประมาณร้อยห้า พอมันร้อยพอมันขึ้นร้อยพัดลมมะนาวมาทำงานมันก็จะเป่าไข่เรา อย่างเข้มข้น ทารุณกรรม โอ้ยน้ำมูกไหลเยอะ ไปครับอันนี้เรื่อยเปื่อยมีเป็นเป็นแค่เหมือนคลิปเรียนเชิญแล้วกันเรียนเชิญไปไปทริปกันวันวันอาทิตย์ที่สิบสองกันยายนเนาะ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่บริษัท อ่าผมว่าเปิดเพจดีกว่าพิษณุโลกดูติพิษณุโลกง่ายดีแล้วก็ดูลิงก์ที่เขาฝากไว้นั่นนะแล้วก็ add ไลน์เข้าไปง่ายดีผมว่าสะดวกกว่าสะดวกกว่าไป ไป search หาจะหาไม่เจอ เนาะ อะยังไงอืมน้ำมูกไหลรำคาญ เดี๋ยวคนดูจะรำคาญมากกว่านี้ผมแค่นี้แล้วกันครับ ยังไง รักษาสุขภาพนะครับผมช่วงนี้ก็ ขอให้ แข็งแรงปลอดภัยทุกคนสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ